สิบเอ็สวดมัคลสุตังอเสวนาจะพาลานาไทานจเสวนาปูชาจปีนังเอตามัคราพุทธมังปฏิรูปเทศวสโสจปุเพจกตัญญปุญตาอตาปณิธิจเอตามคาพุทธมังภุสัจจะสิปนจวินยโยจัุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาจเอตามคาพุทธมัมาตาปิตุอุปทานัุป ปุตตาธาราสังโฆอนาคกราจักกามตาอิตามคลัปุตตมังธนันจตธรรมะจลิกาจายาตการันจตังโฆอนาวัชานิกมานิอิตามคลัปุตตมังอัลตีวิรตีปะปามัชฌานาจสัญญโมอปามมโทจธรรมีโสอิตามคลัปุตตมังคลัโวจานิวโตจสันตุถีจักตัญญยตากาเลนะธรรมสาวนังอิตามคลปุตตมะขันตีจโสวาจสตา สัมมานานจัทัศนังกาเลนะธรรมะสาการจัเอตัมมัคระมุตตมังตะโพจัโพมัจจาริยันจานะลิยสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจจียิราชเอตัมมัคระมุตตมังพุทธะโลกะธรรมมิหิตตังยัสสะนกปติอโศกังวิรุชังเขมังเอตัมมัคระมุตตมังเอตติสานิกตวานะสัพพัทธมัปปะราชิตาสัพพัทะโสทินขจฉันติตันเตสังมังคระมุตตมันตีสิบสองปโสรและนาปนิกังกิจิวิทังอิทาวะหุลังวะสักยสุวายังรัตนังปนิกยังนะโนสัามังอิ ตถาคาเทนะอิทัมปีุทธเทระนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโฆตุขายังวิรังอมตังปณิตังยะทัตช akra สกฤห์มณีสมาหิโตเนเตนะธรรมเณนะสมาธิกินจิอิทัมปีธรรมเณนะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโฆตุยังพุทธเจโตปาริวันนะยีสุจิงสมาติมานันตาิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนาวิชาติอิทัมปีธรรมเณนะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโฆตุเยปุขละอัฏฐะสตังปัสสตาจตาริเอตานิยุขานิโหติเตทักีเนียสุขะตัอ เตสุธินานิมหาภาราณิอิทัรมปิสังเขรสังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสสวัตติโกตุเยสปายุตตามานาสาธานนะนิกามิโนโคตมัสสาสานามิเตปฏิปตาอมะยังอมตังวิไคหะรัตถามตานิพุติงพุชฌมานาอิทัรมปิสังเขรสังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสสวัตติโกตุคีนังปุรานังนาวังนาติสัมพวังวิรัตตาจิตตานยะติเกภวิสมิงเตคีนาพิชาวิลุณีฉันทานนาพันติธีลายะ ทายาทปฏิโปวิธัมปีสังเขลนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวทิหตุสิบสามบรสุธัมปชังสองนัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตาทันตัสสะโปตัสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโณนคันทโพนมาโลสหะโภมุนาชิตังอปาชิตังกะยิลาตถาลุปัสสะชันตุโนสิบสี่บรสุเกสปุตตสูรพาสิตังมิทังเตนะภะคัพตาชานาตาปัสสตาอัลหะตาจามาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสัเวนะมาปะลัมปะปะลัมมะปะ ปะลายะมาอิติกิริยามาปฏิกะสัมปทานะนะมาตะเกาเหตุนามานายคะเหนะมาอากาละปะลิวิตาเกนามาทิทินิชานขันติยามาปะพระลุปะตายะมาสามโนคาลุยะธาตุเมอัอตะนาวชาเนยาธาอิเมธรรมากุสลายเมธรรมาสาวัชรอิเมธรรมาวินยุขละหิตาอิเมธรรมาสมตะสมาธินาอหิตายะทุขายาสองวัตติอัตตุเมเหปะจะเฮยาธายะธาตุเมเฮอตะ นาวชายเนยธา,าอิเมธามากุสลายิเมธามานาวชายิเมธามาวินยูปัตตายิเมธามาสมุตาสมาธินายิตายาสุขายาสังวรติอัตตุเม,มเหอุปสัมปะชะวิหาเลยยาถาติ 15บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตธรมะปัมมะยุงชลูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพระยังมาลเนเปขามาโนปุญญานิกายิลาธสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธรมะปัมมะยุงชลูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพระยังมาลเนเปขามาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโกโยทักกายนาสังยมโมวาจายะอุทเจทัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโลติปุญญังธรรมูหเวลขันติธรรมะจาริงธรรมูสุจิโนสุขา สุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมีสุจินเนนะทุกขจินคัจฉันติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยถาปัญญายาปัสติอัถานิพินติทุกเกสัมะโควิสุทติยาสเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายาปัสติอัถานิพินติทุกเกสัมะโควิสุทติยาสเพธรรมานตตาติยถาปัญญายาปัสติอัถานิพินติทุกเกสัมะโควิสุทติยาสิหบวสวดอปันนักาชาดกอปันนะกถานะเมเกทุติยังอาหุตักกีกาเอตตะทัญญายาเมทาวีตังคันเหยยะอปันนักังพาหุงเวสาาาาารนนนนนัังยตติิิปะวจอ มะลุคะเจตยานิมนุษสาพยะตัดจิเนตังโขสานังเกมังเนตังสายณมุตตะมังเนตังสายณามาขมาสภทุขาภมุจติโยจากุธัญจะธรรมะจะสังขจะสายนางขโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุกขะสัจะอัติกามังอริยันจะอัตถากิกังทุกขูปะสัมมาคามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสายณามาสายณมุตตะมังเอตังสายณามาคมาสพภทุขาภมุจติสิบเจ็ดบทสวดพระเท迦ริ ปัตเทกะรัตะนคถาอติตังนาวะฆะเมยยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งบางสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตตีตามปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปแล้วไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตตะตตะวิปัสวติอสังหิลังอสังคุปัง ตังวิถามานุพระลูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงเงี้ยไม่ข้อนแครนในทำนันั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริมทำนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกปองเถิดอาเจวะกิจจะมาตบปังโกชัญญามาและนางโสเวพึงทำความาเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ถึงความตายในวันพรุ่งนี้นาฮิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนา,ารรเพราะว่กรรมปักเพลกับมัจจุราชผู้มีเสยนยห์อย่อมนีเนิดแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริเมตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตงังตังเวพัทเท ตระรัดโตติสันโตอาจิกาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบนิ่มเรียกบุคคลผู้มีปฏิอยู่อย่างนี้มีความเพียิมายเกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีระตีหนึ่งเจริญด้วยประกาและช่นนีและสิบแปดบวชสวดพินหกจาวเวคณะปะทะจราธโมมีชลังนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มความแก่ไปไม่ได้ปยาธโมมีปยาทิงนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมมีมรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มความตายไปไม่ได้สเปหิเมปเยหิมา มะนาเปหินานาพาโบวินาภาโบเราจะรัเวิญญาณต่างคือเราจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะโกมีกรรมทายาโยกรรมโยนีกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเรืงเกิดมีกรรมเป็นติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤษามิกัลยาณังวาปะคังวาตัสสะทายาโยภวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุรุษบาปเราจะเป็นทายาคือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมิอภินาปัจจกเวคิตะพางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดเจ็บก้าวบวเทวดาอุชนตาทุกขปเตนนิิทุกขาาายยปเพสุขปตด็จ ปณิโนเอตาวตตาจามีสัมปทางปุจจสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสภพาสัมปติศริยาทานังคันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพปทาพระวานาพิรตตาโหตุฆัตันตุเทวตาฆตาสัพเพพุทธาพระับปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะลละคังปันธมิสัพโสยี่สิบวสุทิวตาปิธานะคาถาอันทำยังปิธานะคาทาโยปนามิสิยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปะเลโพติะเลตหิงตาหิงตาธรรมปทานิณักะวันตุปุจิตาโสทิงกะโลเตนะ มิหาระมันเถลเทลาจมัชฌานวกาจพิคาวะสลามิกาธานะปฏิอุปัสกาคามาจัเทสานิขมาจัติสลาสปานะปูตาสุกิตาพุกันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทัศสัมภวาสังเสริชชาตาอัตโวกปาติการินญาณิกังธรรมวราปฏิจเตสเปวีทุกขสสะกัลลุนตุสังขยังตาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมธาราจุกขลาสังโฆตุสมะโขวะจะฐานยะจิตายะจามิหิละขันตุสตังโมสเปวีธรรมจาริโนวุติงสปาปุเนยามาธรรมเอริยะปเวทิเตยี่สปฏิทานนะคัธบเอ็ดบทสุสภปิตทานะคาถานามเสญั คินโคนตุสตานันตาปะมานา,าเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาธโยทิธามาจาปติถาวาอันเจมัชตะเวนิโนสัทธาทิธันติโลกัเสมิงเตุมาจาตุโยนิกาปเจจตุโบกาลาสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเย,ยปฏิธานัมมอนุโมทันทตุเตสัยยังยจีวังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มัยาธินานะปุญญานะังอนุโมทหิโตนาะสเพสัตตาสัทธาหุนตุอเวลาสุขาชิวินเกมมปะทันจะปภปันตุเตสาสาสิจตตังสุภาขอสัตทั้งหลายไม่มีส่วนไม่มีมาขอจงไปวิ่งมีส่วนในบุญในข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้ได้ผลบุญ ทั้งหลายอื่นข้าพเจ้าได้ทำแล้วคุณชนเราได้ผู้มีที่รักผู้มีคุณมีบรรดาละบดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจาเห็นหรือไม่ไม่เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกางและมีเการตั้งอยู่ในโลกกันในภูมิสามเป็นคำหนึ่งสี่มีกันห้าและกันหนึ่งและกันสี่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอมนาทายเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจึงเจ้ากับส ด้วยอนุภาพแสังจั่งฐานอนุภาพความเพียรและอนิสงการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาญยาบวชสวดมนต์พระสูติพระผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอพ้นทายทุกภัยทั้งพวงฝ่าย้กล้พเจ้าจงเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอฤทธิ์เทวดาทั้งหลายโปรดหพงการสวดสาญยามนต์และธรรมเหล่านี้มบวชหารและโปรดเมตไพรแก่ข้าพเจ้าและพระสงฆ์มงคลเพื่อเก่งเพลิวินาดวยมูลที่สมเด็จพรญานาสงบาลวรวนิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาหรือที่จะสร้างในโควนกังพตระคาาถต่างงๆขอจจสสเเร็ศักกกดิิิ์์ทททธุายบ บุสนาพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์จนในวาทุกท่านขออนุวาท่านบูชาธรรมบูชาธรรม้าบูชาขอบวนี้จงส่วมีศาสาลงสงจนเจริญอยู่าทุกท่านขอบปจดละสพวงนจกกางทุกกายทุกกายทั้งสิ้นประสบความสเจเจริญในนันนานชนุศัง์ัลทั้งหลายสมรพร้อมท้ทาุบัติรรดาสมบัติมีตาหิรมสมเด็จมีการวิจารณากำงเกิดมายาและเจริญน้อยุพิจตุลพิทุพรชัยทั้งสี่คืออายุวัน